ไปดูการตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนในช่วง7วันอันตรายกันบ้างค่ะซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะได้มีการตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนเพื่อสร้างความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางห่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลตรีสราวุฒิจันพุ่มพ่วอในการสำนักงานพัฒนาภาค4หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนเพื่อสร้างความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางห่วงวันหยุดเทศกาลสงการานต์ตามนโยบายพลเอกเฉลิมพลศีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการระหว่างวันที่11-17ถึงเมษายน2566ณบริเวณสามแยกห้วยทรายถนนเพชรเกษมหมู่ที่3ตำบลป่าบอลอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง กิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นการบูราณาการร่วมกับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้แก่อเภอป่าบอลองค์การเปลหารส่วนตำบลป่าบอลสถานีตำรวจภูธรป่าบอลสาธารณสุขอำเภอป่าบอลกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าบอลกำลังพลสำนักง,งานพัฒนาภาคสหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในพื้นที่อำเภอป่าบอลโดยให้บริการประราชาชนทั้งด้านการแนะนำเส้นทางการบริการน้ำดื่มกาแฟขนมกบเคี้ยว การรักษาพยาบาลเบื้องต้นครับในการนี้ค่ะสำนักงานพัฒนาภักสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ยังได้สนับสนุนน้าดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยในการจัดตั้งจุดบริการอีกด้วยพร้อมทั้งให้แนวทางในการปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่ประจําจุดบริการมอบสิ่งของให้จับเจ้าหน้าที่ประจําจุดบริการเพื่อเป็นขวัญกําลังใจและมอบกิ่งพันธุ์กล้ามไม้ในโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุขรวมจํานวน300ต้นเพื่อเป็นขวัญวันสงกรานต์ให้กับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา